สวัสดีค่ะในคลิปนี้นะคะปอก็จะมาแบ่งปันวิธีการทำกระทงใบตองแบบง่ายจะเป็นการทำในรูปแบบใหม่ค่ะ จะเป็นการประกอบแล้วก็ทำกลีบเล็บคุดในลักษณะนี้ค่ะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของวัสดุและอุปกรณ์นะคะ วัสดุและอุปกรณ์ก็จะมีฐานกระทงจะใช้อยู่ที่ความกว้าง หก นิ้ว สูง สอง นิ้วค่ะ ใบตอง ธูปเทียน กรรไกร ตะปูเข็ม แล้วก็ตัวแม็กนะคะ ในคลิปนี้ปอจะไม่ประดับดอกไม้นะคะ เริ่มต้นการทำกลีบเล็บคุดในลักษณะนี้ค่ะ หันใบตองสีด้านนวลเข้าหาตัวหันฝั่งแข็งไปทางขวานะคะ จากนั้นตัดใบตองอยู่ที่ความกว้าง เจ็ด เซนติเมตร ความยาว สิบเอ็ด เซนติเมตร ต่อไปพับเฉียงฝั่งขวาลงเล็กน้อย และโค้งให้อยู่ระหว่างกึ่งกลางแบบนี้ค่ะ และฝั่งซ้ายก็ทำเช่นเดียวกันนะคะ ต่อไปค่ะ ตรงส่วนของมุมฝั่งขวานะคะ พับเข้าไปด้านในในลักษณะนี้ให้มุมด้านข้างเป็นมุมตั้งตรงค่ะ ฝั่งซ้ายทำเช่นเดียวกันจะเป็นลักษณะซ้ายทับขวา เมื่อได้ระยะตามที่ต้องการเย็บแม็กด้านล่างเลยค่ะ จากนั้นก็ตัดเก็บมุมให้เป็นมุมเฉียงทั้งฝั่งขวา แล้วก็ซ้ายในรูปแบบนี้นะคะ เพียงเท่านี้เราก็จะได้กลีบเล็บคุดแล้วค่ะ ต่อไปก็จะเป็นการประกอบกลีบนะคะ วางกลีบให้ขนานกับฐานกระทงแบบนี้ค่ะจากนั้นก็ใช้ตะปูเข็มปักยึดได้เลยนะคะ แล้วก็กลีบที่สอง เราจะเว้นตรงส่วนของปลายยอดอยู่ที่กึ่งกลางของกลีบล่าสุดที่เราประกอบไปแล้วค่ะ แล้วก็กลีบต่อๆไปนะคะ ก็ปักเรียงโดยเว้นระยะให้ได้เท่ากันมากที่สุดเพื่อความสวยงามของกระทงของเรานะคะ แล้วก็ประขอเพิ่มเติมค่ะ จำนวนในการพับกลีบเล็บคุดในลักษณะนี้ปาจะไม่เน้นจำนวนให้นะคะ เพราะว่าจะขึ้นอยู่กับขนาดฐานความกว้างของกระทงที่เพื่อนๆนำมาใช้งาน และอีกอย่างนะคะก็จะเป็นในส่วนของการเว้นระยะช่องไฟในการประกอบกลีบด้วยค่ะ แล้วก็ระยะในการตัดใบตองนะคะ เพื่อนๆสามารถปรับเปลี่ยนระยะที่ต่างจากคลิปได้ตามความเหมาะสมค่ะ นอกจากการทำคลิปกระทงแบบต่างๆ ให้เพื่อนๆได้รับชมแล้ว ก็ยังมีการพับเหรียญโปรยทาน วิธีการพับดอกกุหลาบใบเตย ไม่ว่าจะเป็นการพับแบบดอกตูม การพับแบบดอกบานขนาดปกติ การพับแบบดอกบานใหญ่ แล้วก็จะมีการพับดอกกุหลาบใบเตยทรงดอกกระเจียวด้วยค่ะ และเพิ่มเติมนะคะ ก็จะมีวิธีการร้อยพวงมาลัยแบบต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการร้อยมาลัยด้วยดอกไม้สด การร้อยมาลัย หรือว่าวิธีการทำพวงมาลัยจากริบบิ้นค่ะ และอีกหนึ่งอย่างก็จะเป็นการทำดอกไม้ธูปเทียนปักกระทงนะคะ ถ้าเพื่อนๆต้องการรับชมก็สามารถเข้าไปรับชมกันได้เลยนะคะ ที่ทางช่อง YouTube PPP Channel และอีกหนึ่งช่องทางในการรับชมนะคะ ก็จะเป็นทางเพจ Facebook ชื่อเพจปลา ดี ไอ วาย งานฝีมือดอกไม้ใบเตยค่ะ เราก็ปักเรียงแบบนี้นะคะ วนไปเรื่อยๆจนกว่าจะเต็มฐานเลยนะคะ ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดแชร์ให้กับปาด้วยนะคะ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อๆไปให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะ การพับกลีบเล็บคุดในลักษณะนี้นะคะ เหมาะมากๆเลยสำหรับมือใหม่หัดทำหรือว่าคนที่ยังทำไม่คล่องค่ะ เพราะว่าการพับกลีบในลักษณะนี้ค่อนข้างที่จะทำง่าย แล้วก็การทำกลีบค่อนข้างที่จะไม่ซับซ้อนค่ะ เมื่อในส่วนของปลายแล้วก็ด้านล่างของเขาชนกันแล้ว แล้วก็ยกมุมแล้วก็ต่อกันในลักษณะนี้นะคะ แล้วก็กลีบสุดท้ายค่ะ เราก็ยกกลีบแรกขึ้นก่อน แล้วก็ซ้อนกลีบสุดท้ายเข้าไปด้านล่างแบบนี้ จากนั้นก็ใช้ตะปูเข็มปักยึด เราก็จัดระยะให้ได้เท่ากันเพื่อความสวยงามนะคะ และเมื่อเสร็จแล้วก็จะได้ในรูปแบบนี้ค่ะ ค่ะ และอีกหนึ่งขั้นตอนสุดท้ายก็จะเป็นการประกอบธูปและเทียนเข้าไปตรงกลางในลักษณะนี้ค่ะ เพื่อนๆจะประกอบตรงส่วนของดอกไม้เข้าไปก็ได้นะคะ ตรงนี้แล้วแต่ความชอบกันเลยค่ะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ